หน้าหน้าหน้าหาหครับบอลสีมวงดาครับเชิญเลยครับเขี้ยวเขี้ยวเข้วเข้วเข้ยวเอาหนอยนะครับมาจากแดนไกลบอลิีมอสไปกันเือะบอลดี ตเ,ตเต็นตนมมึ็แมวทั้งเตียดาวนีมุดยังแล้วว่อนนี้นำตัวแอมเป็นประธานคาเ,เ้ายวซิว่าวนาาภมิตราเดียาาวส่วนมียงวนาเภวซิว่ารุจิตกใจคนที่หนึ่งของ,ของ,ของอ้าเ้ายื้อว่า ลอซือลูกสายคนทีซอข้าพเจ้าซื้อวล่ซืลูซืลูกสายคนทีสาข้าพเจ้าซื้อวะซีซีแ,ซและลูกสายคนทีนนววลลสีของข้าพเจ้านี้วนมีผีมันซื้อวะเสนดีสวนัน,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 นที่หนี้ มาปะฮัาาเนเกิมมัตมันที่ตใจเราเองเท่าแล้วันนีอคือวรรณม่รุลลูอีอคนที่พวกนี้เป็นคนที่ข้าพเจ้ามองไว้ว่าทีได้เป็นหนาเผาคนต่อไปคือว่าคือว่าณลูดีลูดีดและคนสุดท้ายที่ข้าพเจ้าแล ท่านแม่หักที่สุดคือว่าฮ่าเอาอดีทราบหรือเปล่าเรือ่อเอาดีว่า,าลูกลายคนะจำไม่ได้เอาแต่น้อยเอา้เจาจมาถึงปันต้นแล้วก็วจะอมีการแสดงร้อ,องเพลงเมทีได้ไหมร้อ,องได้ไหม Oh, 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 แล้วครับสุร,สรูครับสุดยอดครับ